กราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม N Shark วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง BLOODRIDE เป็นหนังสยองขวัญจากประเทศนอร์เวย์ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดหกตอน ตอนละประมาณครึ่งชั่วโมง หรือเรียกได้ว่าเป็นหกแพร่งนอร์เวย์ ถ้าใครยังไม่ทันดูตอนที่หนึ่ง ก็สามารถกลับไปดูก่อนได้เลยครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมจะมาสปอยตอนที่สอง โดยที่ตอนที่สองนี้มีชื่อว่าสามพี่น้องวิปริต ผมบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้แม่งโคตรพีค พีคแบบสุดๆ ถ้าใครพร้อมแล้ว เรามารับชมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมามีชายหนึ่งคน เขามีชื่อว่าเอลิก เอลิก เพิ่งออกจากโรงพยาบาลบ้า โดยที่เขาใช้เวลาบำบัดสามปี แม่ของเอลิกก็เลยบอกไปว่า ลูกจะไปอยู่บ้านกับแม่ไหม หรือจะอยู่ที่หอพัก เอลิกก็ยืนยันคำเดิมว่าจะอยู่ที่หอพัก แม่ของเอลิกก็เลยบอกไปว่า โอเค อย่าลืมกินยาที่หมอสั่งด้วยนะ แล้วอีกอย่าง แม่จะขายกระท่อมที่อยู่กลางป่าแล้วนะ ซึ่งกระท่อมหลังนั้นเป็นกระท่อมที่พ่อและพวกพี่ชายของเขาเคยอาศัยอยู่ แล้วแม่ของเอลิกก็ได้เดินจากไป เอลิกเดินมาเปิดดูรูปภาพตอนที่สมัยยังเด็ก โดยที่รูปภาพนั้นมีพี่ชายฝาแฝดของเขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองคน แล้วก็มีพ่ออีกหนึ่ง พอเวลาผ่านไปสักพัก จู่ๆก็มีคนมากดกิ่งที่หน้าห้อง พอเอลิกเดินไปเปิดประตู ก็มาเจอกับพี่ชายฝาแฝดของเขา โดยคนแรกมีชื่อว่าออโต้ เป็นชายร่างใหญ่ ดูบ้าบอที่สุด คนที่สองผมไม่แน่ใจ เขาน่าจะชื่อเกอร์ เป็นพี่ใหญ่ที่สุดในกลุ่ม ทั้งสองเลยชวนให้เอลิกออกไปดื่มเบียร์กัน ฉลองที่เอลิกได้ออกจากโรงพยาบาลบ้า เอลิกก็ปฏิเสธไป เพราะว่าหมอยังไม่ให้ดื่มเบียร์ เพราะจะทำให้สติเขาไม่ปกติ ทั้งสองคนจะชวนเอลิกยังไง เขาก็ไม่ยอมไป เกอเลยบอกไปว่า งั้นเรากลับไปที่กระท่อมไหม ก่อนที่แม่จะขายมันไป ไปย้อนความหลังกันหน่อย พวกเราจะซื้อเบียร์และขนมไปปาร์ตี้กัน แล้วผลสุดท้ายเอลิกก็ยินดีที่จะไปด้วย และทั้งสามก็ออกรถและเดินทางไปที่กระท่อม ในระหว่างทางทั้งหมดก็เล่นกันอย่างสนุกสนาน แล้วอีกไม่นานเอลิกก็จอดรถที่ปั๊มน้ำมัน เพื่อจะลงมาซื้อขนมและเบียร์ ในจังหวะนั้นเอลิกได้ขับรถชนป้ายของปั๊มน้ำมัน แต่ทั้งสามก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เอลิกได้เดินไปซื้อขนม แล้วเขาก็ได้ทักทายกับพนักงานไป พนักงานเลยบอกไปว่า จะไปปาร์ตี้กันเหรอเอริกก็เลยตอบกลับไป ใช่ ผมกับพวกพี่ชาย กำลังไปปาร์ตี้กัน พนักงานก็ทำสีหน้าน่าสงสัยแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร พอเอริกซื้อของเสร็จเขาก็ได้เดินมาขึ้นรถแต่กลับเป็นว่าเจอหญิงสาวคนหนึ่งได้ขอติดรถขึ้นมาด้วยพวกพี่ชายก็เลยชวนให้หญิงสาวคนนั้นไปปาร์ตี้ด้วยกัน หญิงสาวคนนั้นก็ยินดีที่จะไปด้วยเธอมีชื่อว่ามอนิก้า ระหว่างทางทั้งสามก็ทำความรู้จักกับมอนิก้า มอนิก้าเลยบอกไปว่าเธอกำลังเรียนอยู่แล้วอีกสักพักทั้งหมดก็มาถึงที่กระท่อม มอนิก้าเลยบอกไปว่าที่นี่มันสวยมากๆเอริกก็เลยเล่าความหลังไป พวกเราทั้งสามเคยอาศัยอยู่ที่นี่กับพ่อตอนนี้พ่อเขาก็ได้เสียไปแล้วทันใดนั้นเกอก็ได้เดินมาหา เกอได้ยื่นแก้วเบียร์มาให้แล้วเขาก็ได้บอกไปว่า คิดถึงพ่อสุดหัวใจ ดื่มให้กับปีศาจร้ายมอนิก้าที่ได้ยินแบบนี้เธอกลับยืนงง ทำไมพวกเขาถึงต้องบอกพ่อตัวเองเป็นปีศาจร้ายแต่ก็ยังไม่ได้ถามอะไรต่อทั้งหมดก็มาปาร์ตี้กันออโต้ลุกขึ้นเต้น เหมือนกับเป็นคนบ้าทั้งหมดก็หัวเราะสนุกสนานกันจนกระทั่งมอนิก้าเธอได้บอกไปว่า ออโต้เต้นเหมือนกับคนบ้าเลยเขาเคยไปหาหมอมาบ้างไหม พอมอนิก้าพูดจบ บรรยากาศก็เงียบสนิทออโต้ได้เดินมาหาแล้วเขาก็ได้บอกไปว่านี่เธอหาว่าฉันเป็นบ้าใช่ไหม ฉันไม่ได้บ้านะ ไม่เชื่อก็ลองถามเอริกดูดิเอริกก็ยอมรับไป ใช่แล้วออโต้ไม่ได้บ้าคนที่บ้าก็คือฉัน ฉันเพิ่งไปบำบัดอยู่ที่โรงพยาบาลบ้า ทำให้มอนิก้าเริ่มหวาดกลัวมากขึ้นเกอร์ที่เป็นพี่ใหญ่ เขาก็เลยบอกไปว่าไม่ต้องห่วงนา ถ้าเอริกเขาไม่หายดีหมอคงไม่ปล่อยเขาออกมาหรอกมอนิก้าเธอเลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำเอริกก็เลยบอกไปว่าฉันควรจะไปส่งมอนิก้ากลับบ้านก่อนเกอร์ก็เลยบอกไปว่าไม่เอาน่าพ่อหนุ่มนักรักฉันจะปล่อยให้นายสองคนอยู่ด้วยกันมันเป็นโอกาสของนายแล้วไปจัดการกับเธอซะระหว่างที่เอริกกำลังพูดคุยกับมอนิก้า มอนิก้าเธอก็เลยถามไปว่าพ่อของคุณ เป็นอะไรตายเหรอเอริกหยิบรูปภาพขึ้นมาแล้วให้มอนิก้าดูแล้วเอริกก็ได้บอกไปว่าคนนี้แหละพ่อผม เขาเป็นคนที่สารเลวสุดๆเอริก้าเลยถามต่อแล้วเขาเป็นอะไรตายแต่เอริกก็ไม่ยอมบอกแล้วก็ได้เปลี่ยนเรื่องคุยตัดมาที่แม่ของเอริกแม่ของเอริกลืมของอะไรสักอย่างเธอเลยกลับมาที่หอพักแล้วเธอก็ไม่พบเอริกแล้ว แม่ของเอริกเหลือบไปดูที่บนโต๊ะ ก็พบกับรูปถ่ายรูปนั้นมันก็คือรูปกระท่อมที่อยู่กลางป่าแม่ของเอริกทำท่าทีกระวนกระวายจากนั้นเธอก็รีบมุ่งหน้าไปหาเอริกทันทีตัดภาพมาที่มอนิก้าและเอริก ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ มอนิก้าก็ได้ถามคำถามคำเดิมพ่อของคุณเป็นอะไรตายเหรอแล้วเกอ ก็เลยเดินมาหาแล้วเขาก็ได้บอกไปว่าไอ้สารเลวนั่น มันสมควรตาย และคนเดียวที่กล้าลงมือทำจะเป็นใครไม่ได้หรอก ใช่ไหมเอริกแล้วเอริกก็เลยยอมรับไป ว่าฉันเนี่ยแหละเป็นคนฆ่าพ่อเพราะงั้นฉันเลยถูกบำบัดที่โรงพยาบาลบ้าสามปีมอนิก้าเริ่มจะหวาดกลัวมากขึ้นเธอเลยบอกไปว่าขอตัวกลับก่อนนะเอริกก็ยินดีที่จะไปส่ง แต่ทันใดนั้นเกอก็ได้พุ่งตัวมาและล็อกเอริกไว้ส่วนออโต้ ได้ไปจับมอนิก้ามาติดกับเก้าอี้ออโต้กำลังจะใช้มีดปาดคอมอนิก้าแต่ทันใดนั้นแม่ของทั้งสามก็ได้โทรมาหาเอริกรีบสลัดตัวเพื่อจะไปรับโทรศัพท์ แต่ออโต้ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเขาก็ได้ปาโทรศัพท์ทิ้งเกอเขาได้หยิบขวดขึ้นมาแล้วฟาดไปที่หัวของเอริกจนทำให้เขานอนสลบไปคาที่เกอได้เดินมาหามอนิก้าแล้วเขาก็ได้บอกไปว่าที่จริงแล้วเอริก ไม่ได้ฆ่าพ่อตัวเองเขายอมสารภาพผิดกับตำรวจว่าตัวเองเป็นคนฆ่า แล้วเธอลองเดาสิ ว่าใครที่เป็นคนฆ่ากันแน่ ใช่แล้วครับคนที่ฆ่าพ่อ ก็คือออโต้กับเกอตัดภาพมาที่แม่แม่ของเอริกได้แวะปั๊มน้ำมันแล้วได้ถามกับพนักงานปั๊มไปว่า คุณเห็นคนนี้ไหม พนักงานก็เลยบอกไปว่าใช่ฉันเห็นเขา เขามาซื้อขนมไปเยอะมากแล้วเขาก็ได้บอกไปว่า จะไปปาร์ตี้กับพี่ชาย พอแม่ที่ได้ยินแบบนี้ เธอกระวนกระวายเหมือนมีอะไรสักอย่าง ตัดมาที่เอริกเขาได้ฟื้นตัวขึ้นมาออโต้กำลังจะใช้มีดแทงมอนิก้าเอริกก็ได้เกลี้ยกล่อมให้ออโต้หยุดทำแบบนี้เอริกได้บอกไปว่าออโต้หยุดเถอะอย่าทำแบบนี้เลยแต่เกอก็ได้บอกไปว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้เรามาไกลเกินที่จะหยุดแล้วเธอจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับตำรวจนะแต่มอนิก้าเธอก็รับปากว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร แต่ทั้งสองก็ไม่ยอมฟัง ออโต้ได้ใช้มีดกระหน่ำแทงไปที่มอนิก้าจนทำให้เธอเสียชีวิตคาเก้าอี้ แล้วอีกไม่นานแม่ของเอลิกก็ได้เดินทางมาถึง เอลิกรีบใช้จังหวะนั้นวิ่งไปบอกกับแม่ พอแม่ของเอลิกได้เห็นเลือดที่ท่วมตัวของเขา แม่ของเอลิกเลยบอกไปว่า เอลิก นี่ลูกทำอะไรลงไป เอลิกเลยตอบกลับไป ไม่นะแม่ ผมไม่ได้เป็นคนทำ ออโต้กับเกอร์ต่างหากที่เป็นคนทำ คุณแม่ก็เลยบอกไปว่า เอาอีกแล้วนะเอลิก แม่บอกไปแล้วไง ออโต้กับเกอร์ไม่มีอยู่จริง พวกเขาสองคนไม่มีตัวตน เป็นเพียงแค่จินตนาการลูกที่ลูกสร้างขึ้นมา โคตรพีคเลยครับ แม่ก็เลยเดินเข้าไปดูในกระท่อมหลังนั้น ก็พบว่าเอลิกได้จับตุ๊กตาของปั๊มมาติดกับเก้าอี้ ตุ๊กตาตัวนั้นเอลิกจินตนาการว่าเป็นมอนิก้า แล้วเอลิกเลยถามไปว่า แล้วพ่อที่ตายไป ใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่า แม่ก็เลยบอกไปว่า พ่อของลูกทิ้งเราไปตั้งแต่ยังเป็นเด็กแล้ว พ่อของลูกไม่ได้ตายนะ ใช่แล้วครับ เรื่องทั้งหมด เอลิก มันคิดเองทำเองหมด ทั้งพี่ชาย ทั้งโมนิก้า เขาคิดไปเองทั้งหมดครับ เอลิก สนุกอยู่คนเดียว เล่นคนเดียว คุยคนเดียว ไม่มีใครอยู่เลยครับ คุณแม่ก็เลยพาเอลิกกลับไปที่หอพัก ระหว่างทาง คุณแม่เลยเอาตุ๊กตาไปคืนให้กับปั๊ม โดยที่จะให้เอลิกนั่งรออยู่ในรถ เอลิกก็นั่งรอไปสักพัก จู่ๆ ก็ได้เห็นออโต้กับเกอร์ โดยที่ออโต้กับเกอร์ได้ชี้นิ้วไปที่หัวใจ และได้ยืนยิ้มสนุกสนาน เอลิกก็ได้หัวเราะออกมา แล้วเอลิกก็ได้เดินไปเผาปั๊มน้ำมัน แล้วตอนที่สองก็ตัดจบไปเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับภาพยนตร์เรื่องนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังตอนที่หนึ่ง สามารถไปรับชมได้เลยนะครับ ผมสปอยไว้แล้ว สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ